สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้าออกรมสมเด็จพระเทพพระรา,ราชสุดาสยามบรมบราช,ชกุมารีพระราชทานพระราชบรลลังกให้รองประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีนในฐานะผู้แทนรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลอองพระบาทในโอกาส,สเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่8เมษายน2568เวลา8นาฬิกา45นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเร็วกว่าไทยชั่วโมงหนึ่งสมเด็จพระกนิธาีิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบารมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีนเป็นพิพิธภัณฑ์ด้านโบราณคดีระดับชาติแห่งแรกของสาธารณรัฐประชาชนจีนเปิดเมื่อเดือนกันยายน2566 อาคารเป็นรูปทรงจุนลักษณะคล้ายไหยสุราหรือภาชนะสำริดของจีนในยุคโบราณทางเข้าพิพิธภัณฑ์มีแผ่นแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสก่อตั้งสถาบันของนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนกล่าวถึงประวัติศาสตร์เปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนให้เราเรียนรู้จากอดีตเข้าใจปัจจุบันและเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต การศึกษาโบราณคดีและให้ความสำคัญต่อประวัติศาสตร์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของอารยธรรมจีนจำเป็นต้องศึกษาเพื่อนำภูมิปัญญาไปพัฒนาสู่อนาคตโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศาการแสดงสิ่งของมากกว่า6,000ชิ้นทั้งวัตถุโบราณและตำราเอกสารโบราณ ชั้นหนึ่งนิทัศการประวัติศาสตร์มนุษย์ล้านปีแสดงวิวัฒนาการและประวัติศาสตร์หลายล้านปีของมนุษย์และหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบในพื้นที่ราบลุ่มหนีห่เหอวันอยู่ในมณฑลเหอเปย่ยค้นพบแหล่งโบราณคดีกว่า300แห่งมีอายุระหว่าง1.76ล้านปีถึง1 0 0 0 0ปีก่อนเป็นหนึ่งในแหล่งตั้งถิ่นฐานมนุษย์ยุคแรกๆของเอเชียตะวันออกรองจากแอฟริกา พบซากดึกดำบรรของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและโบราณวัตถุกเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ในยุคนั้นชั้น2นิทัศากาลต้นกำเนิดของอารยธรรมวิวัฒนาการของมนุษย์และสังคมจีนในยุคก่อนประวัติศาสตร์และพัฒนาการของอารยธรรมจีนตั้งแต่ยุคหินเก่าจนถึงยุคหินใหม่และต้นกำเนิดของเครื่องปั้นดินเผาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ชั้น3นิทรศการดินแดนอนาณาจักรกลางพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองและเศรษฐกิจในช่วงราชวงศ์เซี่ยซางและโจราว2,070ปีก่อนคริสตกาลขุดพบโบราณวัตถุจำนวนมากทั้งเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องดนตรีหยกอาวุธและรถม้าโบราณวัตถุสะท้อนความรุ่งเรืองช่วงนั้น และชั้น4นี่นเทศกาลการรวมชาติที่ยิ่งใหญ่การรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวสะท้อนถึงความมั่นคงสเสถียรภาพอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่หลากหลายเป็นผลจากเส้นทางสายไหมและต้นกําเนิดการปฏิวัติบทบาทของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการสร้างชาติจีนร่วมสมัยเป็นการสืบสานพัฒนาต่อจากประวัติศาสตร์คงรักษาและยกระดับแนวคิดและวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีนที่สั่งสมมายาวนานเป็นรากฐานสําคัญของความเจริญก้าวหน้าในยุคปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีนแสดงให้เห็นว่าประเทศจีนเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่และมีความต่อเนื่องยาวนานที่สุดในโลกด้วยประวัติศาสตร์ที่สืบทอดกันมาอย่างไม่ขาดช่วงทำให้วัฒนธรรมจีนมีความลึกซึ้งและหลากหลายการรักษาและสืบทอดวัฒนธรรมของแผ่นดินผ่านยุคสมัยต่างๆไม่เพียงสะท้อนภูมิปัญญ,ญาและวิถีชีวิตของชาวจีนในอดีตล้วนมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างอัตลักษณ์ของชาติในปัจจุบันและอนาคต สิ่งเหล่านี้ทําให้คนในชาติเห็นคุณค่ารากเงาและความเป็นมาของตนเองเข้าใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ตระหนักถึงภูมิปัญญาและนวัตกรรมที่เกิดขึ้นเพื่อผลักดันให้ชาติเดินหน้าอย่างมั่นคงจากรากฐานทางวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งในเชิงวิชาการจีนให้ความสําคัญเรื่องโบราณคดีตั้งคณะกรรมการกํากับดูแลโดยเฉพาะเพื่อศึกษาวิจัยอย่างเป็นระบบ โบราณวัตถุเหมือนเครื่องหมายแสดงให้เห <13. 50 S 3> ็น <anyone> ถึงความเจริญของชาติควรร่วมกันอนุรักษ์และรักษาไว้อย่างดีเวลา13.50นาฬิกา50นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปวังวัฒนธรรมชาติพันธุ์นายชินอีจื้อกรรมการประจำคณะกรรมการกิจการชาติพันธุ์แห่งชาติจีนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์เป็นหนึ่งใน10อาคารสำคัญของจีนออกแบบโดยนายจางป๋อสถาปนิกระดับชาติมีผลงานออกแบบอาคารสำคัญเช่นมหาสาลาประชาชนและโรงแรมปักกิ่ง อาคารเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ปี2566มีห้องจัดนิทรรศาการโรงละครและกิจกรรมทางวัฒนธรรมจะแสดงโบราณวัตถุของชนกลุ่มน้อยในจีนอาทิศิลปะและงานฝีมือเครื่องแต่งกายและเครื่องดนตรีแสดงถึงวัฒนธรรมของชาวจีนจากทุกกลุ่มชาติพันธุ์และพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของกลุ่มชาติพันธุ์โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศาการห้องแห่งการบูรณาการ เพดานห้องแสดงแผนที่เส้นทางสายไหมที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองของจีนมากกว่าพันปีการอนุรักษ์ภาษาของชนกลุ่มน้อยร่วมถึงงานจิตรกรรมประติมากรรมหัตถกรรมจากศิลปินชนเผ่าผลงานแสดงถึงการผสมผสานวัฒนธรรมที่หลากหลายและการหลอมรวมของชนชาติต่างๆของจีนห้องแห่งความเป็นเอกภาพเพดานห้องแสดงแผนที่ดาราศาสตร์ กลางห้องจัดแสดงผนังหนังสือโบราณทรงกลีบดอกไม้บรรจุหนังสือหรือคำสอนโบราณพื้นห้องแสดงภาพแม่น้ำแห่งวัฒนธรรมจีนรอบห้องจัดแสดงวัตถุโบราณเช่นเครื่องปั้นดินเผาสะท้อนการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากเมืองหลวงจีนไปยังภูมิภาคต่างๆของจีนและห้องแห่งความเป็นปึกแผ่นสื่อแนวคิดความสามัคคีแห่งชาติพันธุ์ กลางห้องมีเวทีรูปทรงขั้นบันไดบอกปีสำคัญเชิงสัญ,ญลักษณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและการปฏิรูปประเทศการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนในยุคใหม่ที่ชาวจีนทุกชาติพันธุ์มีชีวิตที่ดีขึ้นและจะแสดงของขวัญที่ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้รับจากกลุ่มผู้นำชาติพันธุ์ต่างๆ วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์เป็นเสมือนแหล่งอนุรักษ์วัฒนธรรมชาติพันธุ์ที่สําคัญของจีนนอกจากรักษาและเผยแพร่วิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีและอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ช่วยส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมความเข้าใจและการยอมรับระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์เกิดความสามัคคีและพร้อมที่จะพัฒนาประเทศไปด้วยกัน ความหลากหลายทางวัฒนธรรมของจีนในแต่ละภูมิภาคเป็นซอต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังผ่านการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอาหารและประเพณีท้องถิ่นแบบร่วมสมัยคงเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคไว้ส่งเสริมความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของจีนที่มีมายาวนาน เวลา14นาฬิกา50นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีนในอย่างว่านหมิงประธานสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีนและผู้แทนจากสำนักงานการต่างประเทศและสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์ระดับมณฑลจากพื้นที่ต่างๆเฝ้าทูละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ประธานสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีนทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายภาพอักษรมงคลไปฝูถูหรือ100 b r a c i n n s c a l l i g r a p h y ผลงานศิลปะการเขียนผู้กันจีนประกอบด้วยตัวอักษรจีนไปแปลว่าร้อยฟูแปลว่าพรความโชคดีความร่ำรวยความสุข และถูแปละว่าภาพรวมกันแปลว่าภาพร้อยพรหรือภาพร้อยความโชคดีนิยมมอบเป็นของขวัญเชื่อว่าจะนำความโชคดีร่ำรวยสุขภาพดีและความเจริญรุง่งเรืองมาสู่ผู้ครอบครองจากนั้นทอดพระเนตรซุ้มมรดกทางวัฒนธรรมประจำามฑลนต่างๆเช่นการเขียนภาพผ้ามัดย้อมปักผ้าการตัดกระดาษและการเขียนผู้กัน ความหลากหลายทางวัฒนธรรมจากแต่ละมณฑลในจีนทําให้เราเห็นภาพของจีนว่าเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ยาวนานแต่ในขณะเดียวกันก็มีความยืดหยุ่นและการปรับตัวตามท้องถิ่นเป็นการอยู่ร่วมกันของความหลากหลายที่หล่อล้อมเป็นประเทศจีน เวลา15นาฬิกา40นาทีสมเด็จพระกนิธิาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จออกณห้องรับรองสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีนพระราชทานพระาราชวโรกาสให้นางเทียนิงรองประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีนในฐานะผู้แทนรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าถูลละอองพระบาท ไทยจีนเป็นมิตรประเทศที่แน่นแฟน้นตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์มีความร่วมมือใกล้ชิดเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันในวาระครบรอบ50ปีไทยจีนความร่วมมือของสองประเทศจะสานต่อไปเพื่อความสำเร็จสมเด็จพระกนิธาิาเทราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นมหามิตรของจีนและทูตสันทวาไมตรีอย่างแท้จริง จากนั้นรองประธานสภาประชาชนแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนตั้งพระกระยาหารเย็นถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ2เมษายน2568และทอดพระเนตรการแสดงจากมณฑลต่างๆโทรทัศน์ร่วมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกลุมปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน พระวรวงเธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงปฏิบัติพระกรเนียกิจดังนี้วันนี้เวลา10นาฬิกาพระวรวงเธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปวังเรื่องรืดีสุขุมวิท38ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในรัชกาลที่6ซึ่งมูลนิธิเพชรรัตนสุวัฒนาพร้อมด้วยคณะข้าราชบริพารจัดขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันประสูติเป็นปีที่120 พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีทรงเป็นพระชนนีในสมเด็จพระเจ้าพักกนีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัชราชสุดาสิริโสภาพันนวดีประสูติเมื่อวันที่15เมษายน2448ทรงเป็นทิดาของพระยาอภัยภูเบศเลื่อมอภัยวงศ์กับคุณเล็กบุญนาคทรงรับราชการเป็นคุณพนักงานฝ่ายในและเป็นต้นเสียงในกรมมหโหรสพบต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าจอมสุวัฒนาพระสนมเอก และพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีตามลำดับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีทรงประกอบพระกรณียกิจเกื้อกูลประโยชน์สุแก่ประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกประการทั้งด้านการสังคมสงเคราะห์การศึกษาการสาธารณสุขการพระศาสนาและศิลปวัฒนธรรมทรงก่อตั้งมูลนิธิเพชรรัตนสุวัฒนาเพื่อสืบสารพระกรณียกิจและเผยแผ่พระเกียรติคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในกิจการทุกด้าน จากนั้นเสด็จไปสาลา150ปีวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมบัวทองยุคนณอยุทยาซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่1เมษายน2568สริอายุ95ปีหม่อมบัวทองยุคนณอยุทยาเกิดวันที่23กันยายน2472เป็นบุตรีของนายหวนกับนางลำดวนไตลังคะเป็นหม่อมนายพลตรีพระเจ้าวราวงเธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพร มีบุตรคือหม่อมเจ้าที่คำพรยุคนหลังสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนประถมศึกษาในอำเภอบางบัวทองได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากรปัจจุบันคือวิทยลาลัยนาฏศิลป์ฝึกปรำละครและมีโอกาสเรียนรู้วิชาการนาฏศิลป์การละครฟ้อนรำจนเชี่ยวชาญต่อมาได้เป็นครูสอนรำที่โรงเรียนสตรีเนติศึกษาราชวัตร โรงเรียนานาฏศิลป์สัมพันธ์สถานีไทยโทรทัศน์ช่องสีบางขุนพรหมและสอนการรำแก่เยาวชนทั่วไปจึงมีลูกศิษย์มากมายเป็นผู้มีคุณูปการแก่วงการนาฏศิลป์ไทยอุทิศทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอดอาทิเป็นผู้อำนวยการฝึกซ้อมการแสดงประครอิงจารึกเรื่องพระศรีสัทธาให้แก่คณะกรรมการจัดหาทุนทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายสมเด็จพระนิธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร rat ร,ร,ราสุดาสยามบรมาราชกุมารี และเป็นผู้อุนมยนการฝึกซ้อมละครรำเรื่องเงาะป่าพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้แก่ชมรมนาฏศิลป์และการละครไทยสโมสรนิสิตจ,จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนอกจากนี้ยังเป็นที่ปรึกษาด้านนาฏศิลป์ให้สิทธิ์นำความรู้ไปใช้เพื่อการแสดงให้กับองค์กรการกุศลต่างๆอกจามนตรีงเชิญสิ่งรองพระราชหานไปมอบแก่ทนมู้ป้ระสบวาตาภับแรละอักคีภัยที่จังหวัดสุพนรรณบุรี พลเอกไพยบุลคุ้มฉายาองคอมอนตรีร่วมประชุมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์วาตภัยและอักขีภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะข่ามงอําเภอด่านช้างมีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสุพรรณบุรีและอําเภอด่านช้างเข้าร่วม จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา,ปโ,าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องค์มนตรีร่วมกับมูล,ลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูป,ปถมปัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบวาตาภัย261ชุดผู้ประสบอักคีภัย23ชุดและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็ก1ชุดจังหวัดสุพรรณบุรีเกิดสถานการณ์วาตาภัยตั้งแต่วันที่1มีนาคม2568 ในพื้นที่อำเภอด่านช้างอำเภอเดิมบางนางบวชอำเภออูดทองอำเภอหนองย่าไซและอำเภอ2พี่น้องรวม12ตำบล48หมู่บ้านบ้านพักอาศัยเสียหาย264หลังคาเรือนสำหรับสถานการณ์อักคีภัยที่เกิดขึ้นระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคม2568มีบ้านพักอาศัยเสียหาย23หลังคาเรือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมอบเงินช่วยเหลือสิ่งของบรรเทาทุกข และสนับสนุนอุปกรณ์สร้างบ้านให้ผู้ประสบภัยโอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบยังความลื่มปิติและสำนึกในพระมหาการุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ต่อจากนั้นลงพื้นที่ตำบลหนองมะข่ามงเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่รัษฎรที่บ้านเรือนเสียหายจากลมพายุ เมื่อวันที่13มีนาคม2568โดยได้รับความช่วยเหลือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยจบข่าวในพระราชสมนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ